โดนแล้วค่ะ หกหมื่นกว่า ไม่คิดว่าจะเป็นตัวเอง ที่ตกเป็นเหยื่อพวกมิจฉาชีพ มันมาทุกรูปแบบจริงๆค่ะ แต่คือเราก็คงหลงกลมันไปเอง ด้วยความอยากหารายได้เสริม อยากทำงานพิเศษ สภาพตื่นมาตาบวมมาก เพราะเมื่อวานคือไปสถานตำรวจ ไปอายัดบัญชี ก็คือไปดำเนินคดีที่แบบ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนไหม รูปแบบที่เราเจอรอบนี้คือมันเป็นงานรับออเดอร์ ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ ใครที่เห็นงานใน Facebook ดูดีๆ กรองดีๆ เช็คดีๆก่อนนะคะ อย่าหลงเป็นเหยื่อเรา